เราพาเพื่อนๆมาดูนาปรังของเราเพื่อนๆ ข้าวเริ่มงอกแล้ว ข้าวเริ่มงอกแล้วเพื่อนๆ เราหว่านไป3ไร่เพื่อนๆ แต่เราก็มาไล่นกช่วงสายๆ ก็มานั่งไล่นกเพื่อนๆนกเยอะ เริ่มจะงอกแล้ว อันนี้คือโซนนาปรังของเราเพื่อนๆ เราหว่านไปได้ น่าจะเกือบอาทิตย์แล้วล่ะ เพิ่งจะงอก กำลังเริ่มเห็นเขียวๆแล้วเพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นนาผักบุ้งของเรา นาผักบุ้งของเรา2ช่องเพื่อนๆ เรากำลังลงนาผักบุ้ง นาผักบุ้งแก้วด้วยเพื่อนๆ ตามช่องอย่างนี้เราก็หว่านข้าวนาปรังไปแล้วเพื่อนๆ ก็กำลังจะงอกแล้ว ถ้างอกสูงระดับฝ่ามือเราก็เปิดน้ำขังเลยเพื่อนๆ ก็จะได้ใส่ปุ๋ยให้เขา ตามร่องกลางทุเรียนเนี่ย เราก็จะหว่านข้าว หว่านข้าวไว้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ หว่านข้าวไว้หมดทุกช่องแล้ว เริ่มจะงอกให้เห็นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นป่ายางของเรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าทุเรียนของเราเพื่อนๆ ป่าทุเรียนของเราจะมี2ไร่ นาปรังของเราจะมี3ไร่ สวนยางของเราก็จะมีอยู่5ไร่ แต่สวนกาแฟเราจะปลูกในป่ายางนี่แหละเพื่อนๆ ประมาณไร่กว่าๆนี่แหละ กาแฟของเราจะอยู่ในป่ายางนี่แหละ